เจาะอีกมุมชีวิตณเดชน์ คูกิมิยะ พระเอกแถวหน้าของเมืองไทย กับจุดเปลี่ยนชีวิตหลายๆอย่าง ในเส้นทางวงการบันเทิงกว่า สิบสาม ปี ที่เคยใช้ชีวิตเป็น Perfectionist ตลอดเวลา จนได้มารู้จักกับญาญ่า คนที่ทำให้ชีวิตนี้ของพระเอกมากความสามารถ มีความหมายมากขึ้น ณเดชน์บอกว่าเขาเป็นเพียงเด็กคนหนึ่งที่มีจุดผิดพลาดในชีวิตเหมือนกับคนอื่นๆ ด้วยความที่เข้าวงการเล่นละครเรื่องแรกตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี เลยไม่ได้มีโอกาสใช้ชีวิตแบบที่เพื่อนๆ เพราะต้องเรียนและทำงานไปด้วยในตอนนั้นมันจึงทำให้เขารู้สึกมีความคิดแบบเนกาทีฟกับสิ่งที่ต้องเจอในทุกๆวัน อีกอย่างก็คือที่รู้สึกว่าตัวเองมีข้อผิดพลาดไม่ได้ เพราะไม่เคยคิดว่าตัวเองดีพอ เป็นเหมือน Perfectionist ถึงแม้คนรอบข้างจะบอกว่าทำดีแล้วก็ตาม แต่สำหรับเขาได้แค่ยิ้มรับ และบอกว่าตัวเองยังไม่ดีพอ เพราะเชื่อว่าตัวเองนั้นทำได้ดีกว่านี้ ณเดชน์เคยบอกว่าจริงๆตัวเองเป็นคนที่มีความอยากเอาชนะ เป็นคนไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆมีความเป็นนักแข่งขันอยู่ในตัวสูง อย่างเวลาเห็นคนอื่นทำได้ดี ตัวเองก็อยากทำได้ดีบ้าง แต่ไม่ได้หมายความว่าเอาตัวเองไปแข่งกับคนอื่น แต่เป็นการแข่งขันกับตัวเองมากกว่า เขาจึงคิดว่าต่อให้แก้ไขได้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม ก็ยังดีกว่าย่ำอยู่กับที่ เข้าวงการแรกๆยอมรับว่าเคยคิดถอดใจ เพราะทำไมต้องทำงานหนักขนาดนี้ แต่พอได้มานั่งทบทวนตัวเองก็ได้คำตอบว่า คิดซะว่าทำงานหาเงินแล้วเลี้ยงครอบครัว นั่นก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนอีกหนึ่งเหตุการณ์ของชีวิตเขาเลยก็ว่าได้ แม้ณเดชน์จะมีภาพจำว่าเป็นพระเอก แต่เขาก็บอกว่าขอเป็นพระเอกแค่ในจอก็พอ เพราะว่าสังคมทำให้เขาเป็นพระเอกอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วถ้าตัวเขาเองยังคิดว่าต้องทำตัวเป็นพระเอกอยู่ตลอดเวลารสชาติในการใช้ชีวิตน่าจะหายไปเยอะมาก และจากวันนั้นมาถึงวันนี้ที่กำลังก้าวขึ้นอยู่ในวัย สามสิบสอง ปี เขาบอกว่าประสบการณ์เหล่านั้นช่วยหล่อหลอมให้เป็นณเดชน์ในวันนี้
เพราะนั้นผมนั่งอยู่บน Grab เลยนะแล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยผมมองไปข้างหน้าพุ่งตลอดเวลาเลยเอาใหม่สิ่งใหม่สิ่งใหม่แต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือการที่เราได้นั่งแล้วมองกลับไปสิ่งข้างหลังแล้ว reflect บางอย่างสะท้อนนึกทบทวนบางอย่างที่ผ่านมาแล้วเอาหลายๆอย่างกลับมามาใช้ในปัจจุบันจริงๆแล้วมันมันมีพลังแล้วมันมีคุณค่ามัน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 น่าสนใจมากกว่าการที่ที่เรามัวแต่จะมองที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างเดียวอะ
และอีกหนึ่งคนสำคัญมากๆที่ทำให้ณเดชน์รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ชายที่มีความหมายมากขึ้นได้ในวันนี้ ก็คือผู้หญิงที่ชื่อญาญ่า แฟนสาวคนสวยว่าที่ภรรยาของเขานั่นเอง ณเดชน์บอกว่าเขาโคตรโชคดีเลยที่มีเธออยู่ในชีวิต เพราะญาญ่าเหมือนตะปูที่รวมความเป็นเศษเหล็กของผู้ชายมารวมอยู่ในตะปูดอกเดียว
คือผู้ชายทุกคนมันมันมีความกระจัดกระจายของความเป็นผู้ชายเยอะครับเมื่อไหร่ที่ที่เรารู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยทำให้ไอเศษเหล็กทุกอย่างที่มันอยู่ในตัวผู้ชายมันกลายเป็นตะปูดอกเดียวที่แม่งแข็งแรงที่สุดในโลกได้แล้วผมก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ญาญ่าเนี่ยคือคนที่รวมเอาเศษเหล็กของผมมากลายเป็นตะปูดอกเดียวเพื่อจะตอกบ้านหลังใหม่ที่เรากำลังจะสร้างด้วยกัน
นอกจากนี้เขายังบอกอีกว่าญาญ่าเปรียบเสมือนกาแฟแก้วแรกของวัน เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้และต้องการอยู่ตลอดเวลา เพราะเมื่อไรที่เขาเจอเรื่องแย่ๆ แล้วรู้สึกว่าตัวเองเปราะบาง ญาญ่าจะบอกกับเขาเสมอว่า เมื่อไรที่มองมาแล้วไม่เจอใคร เขาจะอยู่ตรงนั้นเสมอ เขาจะคอยเป็นคนที่ support และเข้าใจอยู่ข้างเสมอ ซึ่งณเดชน์ก็มองว่าผู้หญิงคนนี้ช่างมีความหมายมากมายเหลือเกินสำหรับผู้ชายอย่างเขา